สวัสดีค่ะเด็กๆ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เสียงรอบตัวในวันอังคารที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงหนึ่งบทเพลงนะคะ มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากฟังกันหรือยังคะ ถ้าอยากฟังแล้ว เราไปฟังเพลงพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ
ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ ลูกเป็ดมันร้องกาบกาบลูกไก่มันร้องเจี๊ยบเจี๊ยบลูกหมาเห่าบอกบอกบอกลูกแมวก็ร้องเมียวเมียวลูกหมูมันร้องอูดอูดลูกกบมันร้องอบอบ ลูกนกร้องจิบจิบจิบลูกวัวก็ร้องมอมอ
เพลงก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการมีสมาธิในการฟังและจำแนกทิศทางของเสียงที่เกิดจากเครื่องดนตรีและเครื่องมือต่างๆนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ คุณครูมีเครื่องดนตรีมาให้เด็กๆ ได้ลองทายกันด้วยนะคะว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงของเครื่องดนตรีอะไร มี กลอง ระนาด ขลุ่ย ชิง และกีตาร์ค่ะ ไปฟังเสียงกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เสียงที่เด็กๆได้ยินคือเสียงของเครื่องดนตรีอะไรคะ คำตอบก็คือ กลองนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เสียงต่อไป เสียงของอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ ขลุ่ยนั่นเอง ต่อไป ค่ะเด็กๆลองทายดูสิคะ ใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือ ฉิ่งนั่นเองเก่งมากๆค่ะเสียงต่อไปกันเลยคำตอบคืออะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะคำตอบก็คือ ระนาดนั่นเอง และเสียงสุดท้ายค่ะค่ะเด็กๆคำตอบก็คือกีตาร์นั่นเอง เด็กๆทายถูกกันไหมคะ เก่งมากๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้สนุกใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้คุณครูก็มีใบงานมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เด็กๆอยากทำใบงานกันหรือยังคะ ถ้าอยากทำใบงานกันแล้ว เราไปทำใบงานพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ